สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมลุงคมพาชมพาเที่ยวครับคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวสปป.ลาวลาวใต้ครับไปกับ พี่ตะวันพี่ทองรัก อาจารย์แลนช่างแจ็คและตาอ้นพร้อมกับรถแลนด์โรเวอร์และ รถปาเจโร่ครับเราจะไปสมทบกับทีมออฟโรดที่ด่านช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อข้ามไปสปป.ลาวฝั่งลาวใต้ครับ
ถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรท่องไปกลางฟ้า
พวกเราก็ถือเป็นหนุ่มพเนจรนะครับหลังจากเกษียณแล้วก็ท่องไปตามฝันครับ
วันเจ้าฝันว่าโลกวิสุทธิ์มาเลืองมาลาง
ความฝันของพวกเราก็คือขับรถเก่าๆเที่ยวไปเล่าไปตราบใดที่ยังมีชีพก็อยากเที่ยวไปบินไปได้เหมือนนกที่ต้องบินครับ
บินไปเถิดเจ้านกน้อยผู้น่าชัง
รอบนี้เราเปลี่ยนจากลาวเหนือหันมาเที่ยวทางใต้กันครับ เป้าหมายที่เราจะเดินทางไปก็คือไปเที่ยวที่น้ำตกสี่แห่งด้วยกันนะครับคือน้ำตกตาดเยืองน้ำตกตาดฟานแล้วก็ น้ำตกแสพะแล้วก็น้ำตกแสป่องลายครับ เท่าที่ทราบจากข้อมูลนะครับทางสปป.ลาวใต้นี่ก็มีที่ท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติที่งดงามหลายแห่งนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตกคอนพะเพ็งน้ำตกแสพะแสป่องลายตาดเยืองตาดฟานพวกนี้เป็นน้ำตกที่สวยงามมากๆเลยนะครับแต่ว่าเส้นทางที่จะไปนั้นค่อนข้างจะยากโดยเฉพาะช่วงที่จะเข้าน้ำตกนี่ถือว่ายากสุดๆนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงต้องติดตามพวกเราไปดูนะครับ ถือว่าเป็นทริปที่มี หลายรสชาติทีเดียวนะครับทั้งสนุกสนานทั้งสบายเรียบง่ายแล้วก็ทั้งโหดทั้งลำบากยากเย็นนะครับโดยเฉพาะเส้นทางที่จะไปน้ำตกแสพะแสป่องลายนั้นเขาว่ายากสุดๆนะครับ ผมจะแบ่งคลิปออกเป็นช่วงๆนะครับก็จะเป็นช่วงที่เดินทางในไทยจากหล่มสักนะฮะไปชุมแพขอนแก่น เข้าร้อยเอ็ดอำนาจเจริญแล้วก็ไปที่อุบลราชธานีที่ช่องเม็กนะครับไปสมทบ กับทีมออฟโรดจากทางฝั่งกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดขอนแก่นแล้วก็อุบลราชธานีซึ่งก็นัดกันที่ด่านที่ช่องเม็กนะครับ การเดินทางในช่วงสปป.ลาวนะครับหลังจากข้ามด่านไปแล้วผมก็จะทำคลิปเป็นตอนๆไปเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ชมตามที่ถนัดนะครับอยากจะดูช่วงไหนตอนไหนก็ดูเช่นอยากจะดูช่วงข้ามด่านเพื่อศึกษาว่าเวลาเราจะเอารถข้ามด่านต้องทำยังไงนะหลังจากนั้นก็จะเป็นการเดินทางจากด่านช่องเม็กไปที่ปักเซนะฮะจากปักเซก็จะไป น้ำตกแซพะแซป่องลาย ซึ่งก็เป็นตอนๆไปนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามเลือกชมได้ตามที่สนใจเลยนะครับ ว่าท่านอยากจะดูที่ไหนนะครับ ดูเส้นทางไปที่ไหนเผื่อศึกษาเส้นทางไว้นะครับ แต่ท่านใดมีเวลาว่างก็เชิญติดตามพวกเราไปทุกตอนทุกคลิปเลยนะครับ มันจะเป็นคลิปต่อเนื่องยาวเลยนะครับ ถ้ายังไงแล้วก็ติดตามพวกเราด้วยนะครับ คือกดติดตามไว้ก่อนเลยนะครับ จะกดไลค์กดแชร์ค่อยว่ากัน แต่ขอรบกวนท่านกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงคม แล้วก็พวกเราที่เดินทางไปเที่ยวแล้วนำภาพสวยๆมาให้พวกเราได้ชมนะครับ ยังไงเราต้องขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ตอนนี้ติดตามชมคลิปของพวกเราไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้ก็ยังเป็นตอนที่หนึ่งนะฮะ เป็นการเดินทางจากหล่มสักไปที่ขอนแก่นครับ ระหว่างการเดินทางก็จะมีการสนทนากันภายในรถ แล้วก็การเล่าเรื่องราวต่างๆ ตามเส้นทางที่ผ่านนะฮะ บางทีก็อาจจะมีเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ยังไงแล้วอยากเรียนเชิญท่านผู้ชมไปสนุกสนานกับพวกเรานะครับ
เราคุยกันไปเรื่อยๆเลยแรงโม้เรื่องกาแฟหน่อยดิ <laughs> มี สรรพคุณสรรพคุณแถวนี้มีอะไรแนะนำบ้างอาจารย์แรม
อะไรนี่แหละฮะ
ตอนนี้เราออกจากชุมแพมาเนาะนี่บ้านใจสอ
นี่ใช่สอละเดี๋ยวอีกหน่อยหนึ่งมันจะถึงทางแยกภูเวียงครับผม
ข้างหน้าใช่ไหม
อ่าข้างหน้าตรงนี้
มีอะไรมีอะไรดีที่สามแยกภูเวียง
จุดนัดพบตรงนี้เป็นที่กินตำมะละกอกินปิ้งไก่ที่มีชื่อเสียงนะ
ที่จริงมันไม่ใช่สามแยกภูเวียงเป็นสามแยกหนองเรือไม่ใช่สิ
อาหนังเรือครับผมแยกทางแยกภูเวียง
แยกไปภูเวียง
ครับผม
ไก่ย่างอะไรเป็นไก่ย่างภูเวียง
ไก่ย่างตัวนี้อร่อยครับกินแล้วไม่เป็นเกา
<laughs>
อ่าก็คือเว้นไม่ได้ที่อื่นนี่เป็นเกานี่ต้องเลิกกินหมดแต่ตรงนี้มันอร่อยผม กินตรงนี้ที่เดียว
ตอนนี้เรามุ่งหน้าเข้าขอนแก่นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับข้างหน้าก็ขอนแก่น
อ่า
ข้างหน้าเป็นไก่ย่างภูเวียงเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแวะ ไปชิม ไปทดสอบอาจารย์แลนบอกว่า
ครับผม
กินไก่ย่างที่นี่แล้วเกาไม่ขึ้น
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นเกาครับ
นะ
ไม่เป็นไม่เป็นแน่นอนครับ
นะ
ทำไมไม่เป็นครับอาจารย์ครับ
ความอร่อยมันจะบดบังอะไรทุกอย่างนะ
แม้แม้ปวดเกาแค่ไหนก็บอกไม่ปวดใช่ไหม
หยุดยั้งอะไรไม่ได้
ที่นี่อร่อยอะไรรู้เปล่า อร่อยผงชูรส กับรสดี
อ๋อครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะแวะกินหากลับไปโลก
ครับผม
จะแวะซื้อด้วย ซื้อติดมือไปด้วยกินด้วย
ซื้อไก่ย่างนะครับ
นะอ่าซื้อไก่ย่างไก่ย่าง
ครับอันนี้ก็ถึงแล้วนะครับถึงแยก
ข้างหน้านี่ครับ
เวียง
ก็จะขายเป็นตัว
อ๋อครับ
มันจะมีตัวขนาดใหญ่ตัวละร้อยสี่สิบ
ครับผม
ตัวขนาดเล็กหนึ่งร้อยบาท แล้วก็มีเครื่องใน แล้วก็มีตีนไก่ย่าง
นี่ครับ
น่าย่าง
จะรอครับจะรอครับ
ร้านร้านไหนที่แนะนำบ้างครับ ถ้าเข้ามาแถวนี้นะครับ
กินได้ทุกร้านนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะไปกินที่ ไก่ย่างประสิทธิ์ไก่ย่าง
อ๋อ
อันนี้ดั้งเดิมหน่อยแล้วก็อร่อยด้วย แต่ว่าแพงนิดนึง
อร่อยเหมือนกันทุกร้านเสมอเสมอกันี
แล้วก็ม เขาจะมีแกงเห็ดแกงอะไรด้วยนะเห็ดเขา
แกง แกงเห็ดเผาะครับ
แกงเห็ดเผาะแกงเห็ด
นี่ครับ ถึงแล้วครับ
เห็ดโคนเห็ดละโงกเนี่ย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 
ร้านประสิทธิ์ ใช่ครับ มีห้องแอร์นะครับ
หมุนกล้องไปดูเลยเนี่ยเนี่ยร้าน
นี่ครับ
สังเกตดูว่ามี
ร้านประสิทธิ์
เราขึ้นไปจอดเลย
ไดโนเสาร์
ร้าน ดั้งเดิมนะครับ ของ ไก่ย่างภูเวียงนะครับ
จอดใช่ไหม
ซ้ายซ้ายเข้าไปเลย ที่จอดรถเนี่ย หน้าร้านเนี่ยเข้าไปเลยนะ
นี่ไหม
วนวนซ้ายเข้าไปเลยนะซ้ายใส่ต้นไม้เนี่ย
เมนูพิเศษ มีอะไรบ้างครับ
ก็มีไก่ย่างครับ
ครับผม
ไก่ย่างไม่เป็นเกาตามอาจารย์แลนว่า เนี่ยไก่ย่างภูเวียงหรือไก่ย่าง
ครับผม
เรียกอะไรนะไก่ย่างหนองเรือแล้วก็ส้มตำอร่อย
ครับผม
อันนี้เป็นเครื่องในไก่
ครับผม เมนูไม่เป็นเกาใช่ไหมครับ
ยังไม่เคยเห็นว่าไก่ไม่ไม่ผิดเกาใช่ไหมนี่คือผักสวยครับอ่า
นี่ครับผม
ทานทานครับทาน อืมผักลวกอย่างดีเลย
เมนูหลักก็คือไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำลาบหมูแล้วก็แกงเห็ดนะครับ หลังจากอร่อยกับไก่ย่างรสเด็ดของประสิทธิ์ไก่ย่างแล้วคณะของพวกเราก็เดินทางต่อโดยมุ่งหน้าเข้าไปที่จังหวัดขอนแก่น ค่ำคืนนี้เรามีเป้าหมายที่จะพักค้างแรมที่อำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ โดยเราเลือกใช้เส้นทางผ่านอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ไปที่อำเภอยางตลาด นะฮะจากนั้นก็เลี้ยวขวาไปที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ด แล้วก็วิ่งตรงต่อไปที่ จังหวัดยโสธรและก็เลี้ยวซ้ายเข้าสู่จังหวัดอำนาจเจริญนะฮะจากนั้นก็จะไป ค่ำๆที่อำเภอปทุมราชวงศาเราจะไปแคมปิ้งกินอาหารประเภทปลากันนะครับเมนูปลาซึ่งทางญาติผมซึ่งอยู่ที่อำเภอปทุมราชวงศาได้ประสานมาแล้วว่าให้ไปแวะพักด้วยก่อนหนึ่งคืนค่อยเดินทางต่อครับ เราก็เดินทางสบายๆนะฮะเพราะว่าเส้นทางนี้ถนนดีครับเป็นถนนสี่เลนอากาศก็ค่อนข้างจะร้อนนะฮะข้างนอกรถแต่ภายในรถก็เย็นสบายดีนะรถคันนี้เป็น Land Rover Series หนึ่ง ห้าประตูนะครับอายุน่าจะหกสิบปีเศษแล้วนะครับแต่ว่ายัง ใช้การได้ดีนะครับแอร์เย็นนะฮะภายนอกดูเก่าแต่ภายในก็ยิ่งเก่านะครับคนขับก็แก่ครับแต่คนนั่งข้างคนขับยิ่งแก่กว่าครับ อยู่ในรถนี่มีสี่คนนะครับ สามคนเกษียณอายุราชการไปแล้วนะฮะ รวมทั้งผมด้วยนะส่วนแจ็คนี่เป็นช่างที่มาด้วยอายุน้อยที่สุดครับ แล้วก็เป็นคนที่ชวนพูดคุยในรถครับ
ลุงคมครับ ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับผม
โอ้กำลัง จะเข้าอำเภอเมืองขอนแก่นครับ
อ๋ออำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ
ครับแดนดอกคูณแก่
อ๋อครับ
อากาศน่าจะค่อนข้างร้อนละ เริ่มที่จะสูงขึ้นแล้วก็ร้อนขึ้น แล้วก็ร้อนมากด้วย
ครับ
ในช่วงกลางวันนะ
เมืองขอนแก่นนี้เป็นเมืองต้นๆของ อีภาคอีสานใช่ไหมครับ หรือว่า เมืองหลักหรือว่ายังไงครับ
ไม่แน่ใจว่าเป็น สถานะเป็นเมืองอะไรนะแต่เป็นเมืองใหญ่อ่ะ
อ๋อครับ
มีขอนแก่นอุดรโคราชอุบล ที่เป็นเมือง เป็นเมืองหลักๆของจังหวัดทางภาคอีสาน
ครับผม
มีประชากรเยอะแล้วก็มีเศรษฐกิจ เศรษฐกิจอยู่ในระดับ ดีนะแล้วก็ที่สำคัญคือ มีมหาวิทยาลัย สำคัญสำคัญของ ของรัฐอยู่ที่นี่ด้วย
ครับผม
ทำให้ประชากรหนาแน่นขึ้นจากนักศึกษา ขอนแก่นนี้ก็มีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนาะ มีสนามบิน
อ๋อ ข้างหน้านี้จะเป็นสนามบินของจังหวัดขอนแก่นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แล้วข้างหน้าจะมีทางเลี้ยวซ้ายเข้าไป
ครับผม ซ้ายมือนะครับ
ถ้าเข้าอากาศยาน
ซ้ายมือ ซ้ายมือจะเป็นทางเข้าสนามบินนะครับ แล้วก็ อ่าฝั่งซ้ายมือนี่ก็เป็น อ่าสถา สถานฝึกฝีมือแรงงานภาคหกขอนแก่นนะครับ ของจังหวัดนะครับ ขอนแก่นนะครับ แล้วก็ ขับมาประมาณอีก ห้าร้อยเมตร ก็จะเป็นมหาลัยขอนแก่นใช่ไหมครับ
ข้างหน้าครับข้างหน้าน่าจะต้องเลยสี่แยกนี้ไปก่อน
อ๋อครับ
ตรงนี้เป็นสี่แยก แต่ก็อยู่ใกล้กับมหาลัยขอนแก่นครับ
นี่ครับ
สี่แยกนี้ซ้ายมือจะเข้าทางค่าย ค่ายทหาร
ครับผม
น่าจะค่ายศรีหราชเดโชมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะสมัยผมเป็นเด็กจำได้ จำคุณว่าชื่อเนี้ยค่ายศรีหราชเดโชแล้วก็วิ่งอ้อมไป เข้าทางหลังมหาลัยขอนแก่น
อ๋อครับ
สมัยก่อนนี่แถวนี้ยังเป็นทุ่งนาอยู่เลย สมัยผมเป็นนักศึกษานะแถวนี้ยัง
คุณลุง ลุงคมนี้มา มาเรียนที่ขอนแก่นใช่ไหมครับ
เออครับมาเรียนขอนแก่น
อ๋อจบที่มหาลัยขอนแก่นใช่ไหมครับ
ได้จบ หลายปีแล้วเกือบสามสิบปีแล้ว
ตั้งแต่ตอนเป็นทุ่งนาเลย
แถวนี้ก็ก็ไม่เชิงเป็นทุ่งนานะแต่ว่าบ้านเรือนชาวบ้าน คือมันอยู่ชานเมืองนอกเมืองอ่ะแถวนี้
ครับ
เป็นหมู่บ้านหลอมแหลมไม่เยอะ แล้วก็เพิ่งมีหมู่บ้านจัดสรรขึ้นมานิดๆหน่อยๆแต่ทุกวันนี้ไม่ได้เลย
อ๋อ <laughs>
อ่าหมู่บ้านขึ้นเต็มบ้านเรือนขึ้นเต็มแล้วเป็น อาคารพาณิชย์เป็นส่วนใหญ่ แถวนี้ก็เหมือนกันเมื่อก่อนเป็นแค่ถนน อ่าสองเลน สี่เลนแคบๆแล้วตอนนี้โอ้โหถนนไม่รู้กี่เลนเนี่ย
ครับผม
เจริญขึ้นมากเลย
ตอนนี้เป็น เส้นทางเศรษฐกิจเลยใช่ไหมครับตอนนี้
ก็ขอนแก่นก็ถือว่าเป็นเมือง มี มีสถานที่ ท่องเที่ยวมีโรงแรมเยอะแยะมีมหาลัยมี สถาบันการศึกษาหลายแห่ง มี สำคัญคือพวก ด้านเศรษฐกิจอะร้านค้าห้างสรรพสินค้ามากมาย
ครับ งานใหม่ก็เพิ่งจะเสร็จไป เมื่อปลายปีนี้ใช่ไหมครับ งานใหม่ของขอนแก่นครับ
น่าจะช่วงประมาณปลายเดือนธันวานะ
ครับผม
ช่วงประมาณค่อมวันที่สิบธันวาเนี่ยจำไม่ได้ว่า วันไหนถึงวันไหนนะแต่ผมก็แวบๆไปครั้งหนึ่งนะ
ครับ
คนเยอะมาก คนเยอะจริงๆแล้วก็ปีนี้เขามีไฮไลท์สร้างบ้านอาคารต่างๆรถออฟโรดทำพวกกัน
อ๋อ ครับ
มากมายเลย
เมื่อกี้ก็เห็น
งานใหม่ปีนี้เขาสร้างบ้านเรือนแบบ อีสานอ่ะ
ครับ
ให้แต่ละอำเภอเขามาปลูกบ้าน ทรงไทยโบราณ
เป็นบ้านไม้ทรงไทยนะครับ
อ่าเป็นบ้านไม้ทรงไทยโบราณที่หน้าศาลากลาง แล้วก็ในงานก็มีกิจกรรมการละเล่นการแสดง
ครับ
ศิลปะประเพณีพื้นบ้าน พวก การแสดงของ วิไลนาฏศิลป์บ้างโรงเรียนบ้าง
อ๋อ
แล้วก็มีการประกวด ประกวดกลองยาวมีการประกวดพิณแคน ประกวดลำอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีการแสดง ศิลปะพื้นบ้าน การฟ้อนรำทำเพลงแหละส่วนใหญ่
ครับผม
ดีดไหโอ้ก็ สนุกสนาน
สมัยก่อน
แต่คนเยอะคนเยอะ
อ่าซ้ายมือนี้จะเป็น มหาลัยขอนแก่นใช่ไหมครับอาจารย์ครับทางเขา
นี่นี่เขาเรียกประตูสีฐานออกมาอะไร
อ๋ ตูสีฐานนะครับ
ครับประตูสีฐานนี่ เมื่อก่อนเป็นต้นสนนะ
อ๋อ
อ๋อทุกวันนี้ก็มีต้นสนบ้างแต่ไม่มาก ประตูนี้ทำใหม่สมัยผมเป็น นักศึกษานี่เขาจะมีประตูเล็กๆเข้าออก ทางเดียวกันตอนนี้มันเป็นประตูใหญ่ขึ้น
ครับ
เห็นเห็นตรงโน้นไหมเนี่ยนกเป็ดน้ำที่กำลังบินว่อนอยู่เนี่ย
ครับผม ครับผม ข้างหลังนะครับ จะเป็น
เนี่ยเนี่ยเป็นบึงบึงสีฐาน
บึงสีฐานนะครับของ
บึงเนี่ยจะมีนกเป็ดน้ำจากไซบีเรียมา
อ๋อ
ช่วงหนาวมันจะหนีหนาวมาแล้วมาวางไข่ที่ตรงนี้ทุกปี มันจะมาวางไข่มั่งมาอาศัยหลบหนาวมาอยู่ที่นี่ถึงหน้าแล้งหน้าแล้วมันก็บินกลับไปเห็นมาเยอะแยะเลย
ครับผม
อันนี้เป็นที่ขึ้นชื่อมากเลยนะ มันไม่เคยทำอันตรายใคร ไม่เคยมาแพร่เชื้อ เป็นอยู่อย่างนี้มาไม่รู้เป็นร้อยปีแล้วมั้ง
ครับ บินมาจากต่างประเทศก็มีใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
บินมาจากไซบีเรียแหละ นี่คือมันหนีหนาวจากไซบีเรียมา
อ๋อ ครับ
ไม่รู้บินมากี่ ร้อยกี่พันกิโลเมตรอ่ะมันบินมาโดยไม่แวะเลยนะ
ครับ <laughs>
ไม่แวะเข้าห้องน้ำไม่แวะ
มีเติมน้ำมันไหมครับอาจารย์ครับ
กินข้าวไม่แวะเติมน้ำมันเลยบินอย่างเดียว
<laughs>
ไม่มีแวะเช็คเช็คลมยางไม่มีบินอยู่บนท้องฟ้าไม่รู้กี่เดือนนะกว่าจะมาถึงนะ จากไซบีเรีย
มาผสมพันธุ์ที่เมืองไทยใช่ไหมครับ
อ่า
<laughs>
แต่เนี่ยบึงเนี่ยไม่รู้อาหารมันมีพอกินไหมแต่ว่ามันน่าจะสมบูรณ์อาหารมัน
มันไปกินที่อื่นตรงนี้เป็นที่พักที่
อ๋อเป็นที่พักเฉยๆอ๋อแสดงว่ามันต้องไปหยุดกินดิ
ครับ สังเกตมันมาไข่ อ่ามาไข่มาออกลูกอยู่นี่กลางคืนมันจะออกหากิน
อ๋อ
เอาไปกินที่อื่น
ครับไปกินที่อื่นไปลงบ่อปลา
แต่แต่ แต่แถวๆนี้
ครับไม่เนี่ยนี่เป็นที่พักเฉย
อันนี้มาถึงจุดของขอนแก่นอีกที่หนึ่งนะครับ
อ๋อ ตรงนี้ตรงนี้เป็นสามแยกเป็นสี่แยก อ่าเป็นสี่แยกสามเหลี่ยม
อ่าครับ
ตรงนี้อะไร
เดี๋ยว
บ้านสามเหลี่ยมหรือตำบลสามเหลี่ยมอะไรนี่เนี่ย
ครับ
ไม่แน่ใจก็สี่แยกสามเหลี่ยมผมก็ไม่รู้ว่ามันอะไรยังไง ตำบลในเมืองนะ
ตำบลในเมืองใช่ไหม
ครับไอ้สี่แยกนี้สามเหลี่ยมมันน่าจะเป็นสามเหลี่ยมมาก่อน
เขาเรียกสามเหลี่ยมใช่ไหมครับ
อ่า
ขอนแก่น
แต่ไม่รู้ว่าเหตุผลคนใดที่เรียกว่าสามเหลี่ยม
ข้างหน้าก็จะเป็นบขส
เป็นแยกแรก
เก่านะครับ
เลี้ยวซ้ายจะไปอุดรเลี้ยวขวาจะไปโคราช ตรงไปจะไปเข้าเมืองขอนแก่น
อ๋อครับ เป็นทางเป็นเมืองผ่าน เมืองผ่านถึงเป็นเศรษฐกิจ อ่าไปในทางที่ดีนะครับ
ถ้ามาจากที่อื่นจะไปที่อื่นก็เรียกเมืองผ่าน
อ๋อครับ
แต่ถ้าเป็นคนขอนแก่นก็มาถึงนี่ก็เป็นเมืองเมืองบ้านเกิดเขา
ครับผม
บ้านอยู่เขา
ถนนหลักนี้เป็นถนนมิตรภาพใช่ไหมครับอาจารย์ครับหรือว่า
มิตรภาพอยู่ข้างหน้าเราที่มาจากขวามือนี่มาจากโคราช
ครับผม
อ่าซ้ายมือจะไปอุดรหนองคาย
อ๋อ
มิตรภาพไปจนถึงโน่นสระบุรีเนาะ
ครับผม
สระบุรีแล้วก็ต่อเข้า เอ่อรังสิต ไปจนถึงโน่นแหละ ถนนเส้นนั้นเข้าใจกลางกรุงเทพมหานคร
ย้ายบขสไป ไปอยู่ข้างนอกแล้วเนาะครับ ก็เลย
บขสนี่เหมือนจะไม่ใช้แล้วนะ
ครับ
เขาจะย้ายไปอยู่ทางบายพาสทาง ไปบ้านไผ่
ครับผม
ด้านขวามือเรา ไกลพอสมควรอยู่ แต่ว่ากว้างขวาง ข้างหน้าก็จะเป็น
มี
ศาลากลาง
ศูนย์ราชการ
เลย เลยบขสเก่าจะเป็นศูนย์ราชการเป็นศาลากลางที่เขาจัดงานใหม่
อ๋อ
ครับวิ่งทะลุตรงไปเรื่อยๆก็จะสามารถออกกาฬสินธุ์ได้เส้นตรง
ครับผม
คลิปนี้เราน่าจะจบตรงนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าน่าจะใช้เวลามามากแล้ว เดี๋ยวต่อด้วยคลิปตอนที่สอง การเดินทางจากขอนแก่นไปที่อำเภอปทุมราชวงศานะครับ
เดี๋ยว อี พี หน้าค่อยมา ฟังลุงคมอีกนะครับ อ่า อี พี ต่อไปนะครับ